มันลมพัดมัน
โอ้เผื่อสิมาเชิญไปทางไหนบัดนี้
ไม่รู้จะวิ่งในสองทางนะครับไปแล้วครับไปแล้วการ
โอ้ยไว หัวเด้อ
การแข่งขันจะจะเริ่มขึ้นนะครับ
โอ้ปึ้ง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  โอ้
เอ้า
สุดยอดใช่ป่ะ โอ้คักคักคักไปเฮ็ด โอ้ คักเลย
การแข่งขันกีฬา ราช ร้อยหนึ่งนะครับ ครั้งที่เก้า ได้เปิดศักราช ขึ้นแล้วนะครับ
บ่แย่
แม่ก็ขึ้นที่สิงามเนาะ
เออ
ในโอกาสนี้นะครับ
ทางนี้เฮ็ดพอลูกหักบ่
ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับและท่านประธานสภาสมาชิก
รถคันนั้นอยู่หันเลยเฮ้ย รถบ่ออกเลย
ไม่ครับ
ด้านหน้านะครับด้านหน้ากองในการครับขอเรียนเชิญครับ
โอ้สุดยอดครับ รถเพิ่นนั่นห้องเก่งอยู่ โอ้ยงามบ่งามเลยยัง
ต่อไปจะได้กล่าวรายนามผู้
แม่นบ่
ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับที่ส่ง
เมิด
โอ้ยคักเลย
เสริมการจัดกิจกรรม